ค่ะ มื้อนี้บริษัทเขามาเอาลังกระดาษนะคะ มาเอาถังอันนี้นะคะ ถังนี้ก็คือที่ถิ่มลังกระดาษนะคะ หิมะตกนะคะทุกคน หนาวมาก หิมะตกปรอยๆ แต่ว่าอากาศอยู่ที่ -7 องศานะคะ เพิ่นนะคะ ลังกระดาษยังบ่ได้เอาไปถิ่ม เพราะว่า <laughs> อย่าตะขาด <laughs> เพื่อนนะคะ เขาว่า โอ้ย หนาวค่ะ ก็สั่น หนาวมากค่ะทุกคน เมื่อเนี่ยค่ะ <laughs> หนาวสุดๆ เลย แต่ว่าอยู่ในห้องครัวข่อยอุ่นนะคะ เพราะว่าข่อยเปิดตัวนี้นะ ที่แพ็คอาหารข่อย ข่อยก็จะอุ่นนะคะทุกคน แล้วข่อยอบไก่ก็เตาก็อุ่น ข่อยเลยอุ่นนะคะ <laughs> มื้อนี้ทำงานสบายๆ นะคะ เพราะว่ามีคนทำงานแค่สามคน มีแคชเชียร์คนหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้กับเพื่อนคนหนึ่งที่เขามีหน้าที่ดูแลเวลาที่ลูกค้ามาถามหาสินค้าที่ขาดอีหยังซี้ เขาก็จะจัดให้ ตอนนี้เนี่ยภายในครัวข่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข่อยก็จะทำความสะอาด ทำความสะอาดในครัวเสร็จแล้ว ข่อยก็จะไปทำความสะอาดในร้านนะคะ แล้วก็ว่าจะเอาขยะไปถิ่ม ที่นี่หิมะตกมันหนาวโพดค่ะทุกคน เอาไว้มื้อใหม่หรือมื้ออื่นนะคะ เพราะว่าข่อยบ่ได้เอายางที่มีตุ่มนะคะ ที่มันตุ่มมันจั่งค่อยบ่ลื่นนะคะ ค่อยเกาะถนนนะคะ มื้อนี้บ่ได้เอามา ครัวก็จะรกแหน่จักหน่อย ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดนะคะ <laughs> ทุกคน หิมะมาแล้วนะคะ เบิ่งค่ะ โอ้ย หนาวมาก -7 องศานะคะวันนี้ เบิ่งค่ะทุกคน วันนี้ อันนี้คือรถขนมปังนะคะ เขามาส่งขนมปัง พายุหิมะนะคะทุกคน ลมแรงมากเลยค่ะ สวยงามไหมคะทุกคน เบิ่งดูค่ะ โอ้ย ทำงานต่อค่ะทุกคน <laughs> หนาว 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 เบิ่งค่ะทุกคน เอ้ย หนาวนะคะ -7 องศาค่ะวันนี้ กลับบ้านกันค่ะทุกคน
I den här kanalen blir det Kulturnytt.
มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะขับรถ
Elinor Lennemo, du håller i tråden med idag och det ska
รับส่งข่อย นะคะ เพราะว่า
Oj.
handla om sociala medier.
มื้อเช้านี้โอ้ยเย็นตะฮ้อน
Ja, det ska det. Och
ถนนลื่นนะคะหิมะตกแล้วแล้วที่นี่
See, now you have new car.
พายุอ๋อ <laughs> พายุพัดหิมะออกแล้วที่นี่ถนนมันก็
2 years. Huh?
คือมันติดลบนะคะแล้วก็เป็นน้ำแข็งมันก็เลยมื่น มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งไป
Det var en höna död.
ตรวจ สภาพรถนะคะทุกคนบ่มีปัญหารถข่อยนะคะ
Det var en höna död.
<laughs> แล้วทีนี้แล้วนะเว้าข่อยฟังว่า ไก่ตายอีกแล้วค่ะตัวหนึ่งมัน
Mm.
เฒ่า
Maybe the new one. So.
โอ้ย
Ja.
บ่แม่นมันเฒ่าดอก The bird take it the bird
Nej, äta på.
โอ้ย
I hope it's not the new one. I don't see it.
อื ม
The other one sit in the busken.
โอเค
<coughs> Because the tupp, he sit in the house.
โอ้ย
Ja, very scared.
Synd på dem nej.
Ja. Yeah, because they don't have any real shop vakt who can take care of them.
ทุกคนหม้องนี้หิมะหยุดตกแล้วค่ะแล้วก็
I mean from coming.
ละลายแน่แล้ว นี่แหละค่ะทุกคนประเทศสวีเดนเขาจะต้องจอดให้รถข้ามถ้าเป็นประเทศไทยนะคนข้ามจะต้องรอให้รถไปก่อน <laughs> อันนี้คือโรงเรียนนะคะ Skolan.
Jag åt lunch klockan 1.
Vad jag äta henne att höra.
Stekt potatis och you have bacon, but you never take fram. Stekt bacon. I don't know.
Äpplen. มาฮอดบ้านหิมะบ่หนาดอกค่ะทุกคน
Åh, din lilla bil.
อืม
<laughs> Huh?
อ๋อ ทุกคนพ่อใหญ่ว่า มอง นกมากินไก่อีกแล้วค่ะทุกคนเบิ่งดู เบิ่งค่ะ ป้าตะลิโตนไก่ข่อยแท้ เบิ่งดูเหลืออีกจักตัวบาทเนี่ย แม่นกจ้ะ เบิ่งตะลิโตนค่ะทุกคน เบิ่งดูเบิ่งเขาย่าน
Can you see the white one is gamla, eller nya?
I don't see อ่ะ
I think it's gamla.
อ๋อค่ะแคว เบิ่งค่ะทุกคนเขาจะเลือดโตนแท้
They look very good. Samma.
เอาผักให้เขาก่อน Why they don't go in ฮะเนี่ย
I don't know.
อืม อ่ะ อืม
Filippa is 19 kronor.
โอ้ย very cheap.
Yeah, this I gonna must have. Shit.
โอเค
Jag kastade.
แต่ว่าค่ะทุกคนแต่ว่า อันนี้นะคะ
What? Huh? Okay. <laughs> Sawadee Cup FC.
<laughs>
Now we are back again.
เออ
Soon is dinner.
มื้อนี้ข่อยก็จะกิน แกงอ่อมปลาแซลมอนนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเหลือเยอะอยู่ ค่ะ เดี๋ยวนี่ใส่แจกันกันนะคะ
Shit. What? See?
โอ้ยอันนี้ อ๋อค่ะ
Du måste värma ditt ris.
Ja, jag måste.
Så jävla fel. Kanske jag ska elda till Janne, jag vet inte.
อืม
Nej, I buy because you never take home bread.
อ๋อ
Now, so I buy this.
But before you never eat this bread honey.
Nej, you. Nej, this is you is Christmas bread.
ค่ะนี่คือใบตรวจสภาพนะคะรถของข่อยอายุ 32 ปี แล้วนะคะก็บ่ได้เสียภาษีเพียงแต่ว่าทุก2ปีเราต้องตรวจสภาพนะคะค่าตรวจสภาพอยู่ที่600กว่านะคะทุกคน โชคดีที่ตรวจสภาพครั้งเดียวก็ผ่านนะคะแต่รถพ่อใหญ่น่ะตรวจบ่ผ่านจะต้องซ่อมจะต้อง ซ่อมหม้องที่เขาบอกนะคะว่าบ่ผ่านหม้องใดนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็อีก2ปีค่อยตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ตอนนี้ข่อยก็อุ่นข้าวเย็นนะคะทุกคนแล้วก็อุ่นแกงอ่อมปลาแซลมอนนั่นแหละค่ะเดี๋ยวค่อยกินข้าวกันนะคะทุกคน มาค่ะบัดนี้เฮามากิน ข้าวก่อนนะคะทุกคน
Ska du ha? Nej.
ไหนทัก
Inte nu.
อินเตอร์เน็ต มาค่ะทุกคนมากินข้าว
Varför? Nej, I think they take the new one.
โอเค
So now I think only the two. Now he be <laughs> alone. What he gonna do? I do like this.
อืม
Konstigt. Now he outside drink water.
อืม
This book is good. I have every call
อืม
from the computer in the car.
โอเค
You know. <clears throat> And I have number. Open throttle sensor.
I must sign everything. Then he gonna send to them. Mm.
ค่ะ ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าพ่อใหญ่น่ะเราเพิ่งจะกินไปตอนบ่ายโมงว่าซั่นค่ะ แล้วยังบ่ได้หิวแล้วคงจะทอดไส้กรอกหรือต้มไส้กรอกกินตอนแลงเลยค่ะ แต่ว่าข่อยบ่กินอีกหรอกค่ะ ตอนนี้ก็4 โมงแลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรายังค่อยมาคุยกันนะคะข่อยก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ ค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายวิวหิมะสวยๆหิมะตกมาฝากทุกคนนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Bye bye. <clears throat> See you next video.
พ่อใหญ่ฝรั่งเราคุยกับหมู่แล้วที่ย้ายไปอยู่เมืองไทยแหมค่ะที่เขามาขุดหากไม้ให้นั่นแหละเพิ่นส่งรูปลอยกระทงงานลอยกระทงบ้านเฮานะคะเมื่อนี้15ค่ำวันลอยกระทงนะคะนั่นแหละเราก็เลยคุยแชทคุยกัน <laughs> นะคะ